สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทดสอบนะคะ ตาบอดสีกันนะคะ ทุกคนเห็นเป็นตัวอะไรนะคะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ มาค่ะรูปที่หนึ่งนะคะ ให้เวลา ห้า วินะคะ ในการตอบนะ และเราก็จะเฉลยเลยค่ะอ่าให้ทุกคนตอบเลยดูนะคะ เห็นเป็นเลขอะไรกันคะติ๊กตอกติ๊กตอกห้าวินะคะ ห้าวิเท่านั้นอ่าเฉลยนะคะ ถ้าคนสายตาปกติจะเห็นเป็นเลข ยี่สิบเก้า ค่ะอ่าและถ้าใครนะคะตาบอดสีนะคะ จะไม่สามารถอ่านได้ และใครที่ตาบอดสีนะคะ สีแดงกับสีเขียวนะคะ ตัวนี้จะเห็นเป็นเลขที่เจ็ดสิบสองนะคะ ให้เวลา ห้า วิเหมือนกันนะคะ ลองดูนะคะว่าเป็นเลขอะไร สามารถเม้นใต้โพสต์มาได้เลยนะ บางคนอาจจะลืมนะคะ สามารถเม้นมาได้เลย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เห็นเป็นเลขอะไรคะ เราให้เวลาเฉลยนะคะ ถ้าคนสายตาปกติจะเห็นเป็นเลขสามเนาะ แล้วใครที่ตาบอดสีเขียวกับสีแดงนะคะ จะเห็นเป็นเลขห้าค่ะ ส่วนที่คนที่เป็นตาบอดสีเลยนะคะ จะไม่สามารถอ่านเป็นตัวเลขได้นะคะ ให้เวลา ห้า วิเท่านั้นเหมือนกันนะคะ ลองทายมาสิคะว่าได้เลขอะไรกันนะ เป็นการเล่นเกมนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ให้เวลา ห้า วิเท่านั้นนะคะ อ่ะครบหรือยัง ครบหรือยัง ครบแล้วนะคะ เฉลยนะคะ ถ้าคนสายตาปกติจะเห็นเป็นเลข เจ็ดสิบสี่ แต่ถ้าใครนะคะ ตาบอดสีเขียวกับสีแดงนะคะ จะเห็นเป็นเลข ยี่สิบเอ็ด อ่ะ และถ้าคนเป็นตาบอดสีเลยนะคะ ก็คือจะไม่สามารถอ่านตัวเลขออกมาได้นะ มาค่ะ ไปต่อนะคะ ภาพที่สี่เลย เห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างคะ ให้เวลา ห้า วินะ สามารถเมนร่วมสนุกกันได้เลยนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เห็นเป็นเลขอะไรคะอ่า เฉลยนะคะ ถ้าใครที่มองไม่เห็นหรืออ่านไม่ออก ไม่เห็นเป็นตัวเลขเลยนะ อยากจะบอกว่าคุณอาจจะมีสิทธิ์เป็นตาบอดสีนะ อ่า แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ตาบอดสีนะคะ จะเห็นเป็นเลข สี่สิบห้า ค่ะ คือสายตาปกตินะ จะเห็นเป็นเลข สี่สิบห้า นะคะ ท้ายนะคะ จะให้ดูนะคะว่าเห็นเป็นตัวเลขอะไร สามารถเม้นมาได้เลยนะคะ ว่าเห็นเป็นตัวเลขอะไร และเราจะเฉลยกันนะคะ ให้เวลา ห้า วิอ่า ตอบไว้ก่อนนะคะ ใต้คอมเมนต์นะคะ ตอบไว้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างเอ่ย ยังไงนะคะ มาเมนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะตอบกลับนะ เราอยากรู้นะคะ ใครอยากร่วมทดสอบนะคะ สามารถเมนมาได้เลยนะ